สวัสดีครับผม จัดตั้งหม้อลาวพี่น้อง วันเย็นๆ วันนี้วันด้วยแกงส้มปลานิลพี่น้อง แกงส้มปลานิลนี่ทำเรียบร้อยแล้ว ตะเลตะเล น่ากินไหม ปลานิลสดๆ ครับ จัดไป แกงส้มกับหัวมันขี้หนูครับ นี่นะ หัวมันขี้หนูมา แกงส้ม ใส่ไปนะ ไม่ต้องกลัวเผ็ด ไม่ต้องแกงเผ็ด นี่กลัวเผ็ดนะ ใส่แบบนี้ เกลือใส่ลงไป มั่งอยู่เลย เรียบร้อย ไว้แกงกับทาพี่น้อง เล่นๆ แกงกับทาใส่ไม่เม็ด หม้อว่าหายดี เคยกับเครื่องเข้าดีเลยว่า เครื่องปรุงเลยพี่น้อง ทั้งใส่ไปเลย เครื่องปรุงใส่ไปเลย ความเค็มสักนิดหนึ่ง เติมเสียเร็ว นะครับ ความหวาน สองช้อนเอียดๆ ใส่ลงไป หัวมันขี้หนูใส่ไปเลย ขั้นตอนของผมไม่ยากนี่ครับ ให้หาย เอาหัวมันขี้หนูลงไปต้มในน้ำแกงสักพักหนึ่ง ให้มันนิ่มสักนิดครับ ถึงเวลาเอาปลาลง ปลาลง ปลานิลตัวเติบๆ ครับ ใส่ลงไป หัว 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 นี่ครับ แกงส้มปลานิลหัวมันขี้หนู นี่ครับ นี่ครับ แกงส้ม แกงส้ม แกงส้มปลานิลนะครับ ก็เลย น่ากินไหม แกงส้มปลานิลหัวมันขี้หนู ไอ้ยา หอมโชย หอมโชยเลย น้ำแกงสีสันน่ากินสดใสพี่น้องจัด เห็นเลย ปลาสดๆ ไปน่ากินมาเลย ปลาสดๆ เนื้อแดงแดงแดงน่ากินครับ ผมจะไม่ทำได้เป็นมากกันเลย นี่ ได้สักชิ้น ได้สักอันเลย น่ากินเลย ปลาสดๆ นี่เดือดได้ทีเลย แต่เดี๋ยวผมขั้นตอนสุดท้าย แต่เดี๋ยวไปใส่ส้มนาวแล้ว เสร็จแล้ว เสร็จแล้วพี่น้อง แกงส้มปลานิล เราไม่ต้องเคี่ยวมันมาก เพราะว่าเดี๋ยวเคี่ยวมันมากเดี๋ยวเปื่อยเม็ดนะ นี่ครับ ไปไหมครับ น่ากินมากๆ พี่น้อง แกงส้มปลานิลหัวมันขี้หนูฉบับเณรอ๊อดครับวันนี้ครับ นี่ครับ ส้มนาว ใส่เม็ดนี้ครับ เพิ่มความเปรี้ยว ปิดปรีด ใครใช้ส้มน้ำ เป็นน้ำส้มขามก็ได้นะครับ ผมใช้เป็นน้ำส้มนาวเนอะ ไม่ต้องกลัวมันมาก เดี๋ยวมันหักโหเม็ด นี่ครับ ตะแล แต่ว่าปลาสดๆ แต่มันน่ากินมากตะแล ชิ้นๆ อันนั้น แม่เอ้ย แม่ นะ ผมไม่ต้องทำอะไรมากครับ เสร็จสรรพ พร้อมกิน พร้อมเสิร์ฟ พร้อมรับประทานครับ แกงส้มปลานิลกับหัวมันขี้หนู